สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนาวหนาวๆนะจ๊ะ อืมไปซื้อของไทยมา บางอย่างเองก็ขนออกจากจากอันนี้แล้วแล้วก็แอนก็ไปแช่ ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่าได้หยังมาแน่ มีลูกชิ้นเนื้อ ได้ปลาหมึก ได้ปลาทูมาแพ็คหนึ่งพี่น้อง ได้น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเผาสองกระป๋องนะจ๊ะ ในน้ำปลามาตุนไว้อีก มาลองชิมเบิ่งอันน้ำปลาหอยนางรมเอียงเพิ่นเนาะจ้ะ ได้มาอย่างละขวด แล้วก็ ต้มข่าไก่เนาะจ้ะ ซื้อมาเพื่อได้ต้ม ให้หมูอ้วน เอาขึ้นลายเลยพี่น้องเอ้ยสี่กิโลครึ่งได้มาอีกตุนไว้เนาะจ้ะเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่รู้ล็อกดาวน์ไปถึงวันไหนเนาะจ้ะ สิบห้ากิโลห้าสิบเนาะจ้ะ สี่โลครึ่ง ได้มาสองถุง ข้าวเจ้าแอนกับที่เบิดสอบแล้วแอนก็เลยซื้อ ถุงละถุงละสิบ อันนี้สิบห้ากิโลเก้าสิบเก้าเนาะจ้ะหอมมะลิคัดพิเศษ อันนี้ก็สี่โลครึ่งคือกันเนาะจ้ะ เป็น แปดกิโลเออแปดกิโลเก้ากิโล เก้ากิโลเอ้ยเก้ากิโลเว่าผิดกระดาษพี่น้อง สองถุงนี่เก้ากิโลพี่น้อง เอามาตุนไว้ แล้วก็ มาเบิ่งกันว่าไปสองหม่องเนาะจ้ามื้อนี้ไป อาเซียนช็อปเนาะจ้ะก็ได้ น้ำใสมา ตุนไว้อีกสามห่อ หมูอ้วนอยากลองชิมอันนี้ยูโรรส แคนตาลูปป่ะ มาโล ได้เห็ดมาสองแพ็ค เห็ดแพ็คละหนึ่งกิโลเก้าสิบเก้าตีก็สองกิโลนะจ๊ะพี่น้องเลยมาสองแพ็ค อันนี้ร้านตุรกีช็อปกับพี่น้องเลยไปแวะเอาอัน แม่มันไว้จะเก็บ เม็ดทานตะวันเนาะจ้ะ ห่อละหนึ่งกิโล ได้มาสองกิโลเออสองห่อแอมบอกพิษบอกถือได้อะไร อันนี้สองกิโลแปดสิบเซนเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ หน่อยหน่อยนี่แพงๆในสองกิโลเก้าสิบเก้าเนาะจ้ะอ้วน แล้วก็ได้น้ำแคนตาลูปนี่แหละจะแซ่บหลายยี่ห้อนี่ผู้ใดอยู่ เยอรมันไปลองเบิ่งนะจ้ะ ได้มาหกขวดเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ได้ แหเราจำซื้อบักอันนี้บ่ได้ทุกเทื่อเลย อินทผลัมเนาะจ้ะ หนึ่งกิโลเก้าสิบ พอถึงสองกิโล หมดไปแล้วหนึ่งถุง มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่าแอนได้หยังมาแน่ เสี่ยวแนวซ้ำๆออกก่อน แอนเอานี่ออกก่อนนะพี่น้อง ซื้อของทุกอาทิตย์มื้ออื่นวันอาทิตย์มันสิปิดนะจ๊ะ ได้เขือเทศมะเขือเทศมา อย่างละสีหน่อยเนาะจะสีแดงกับสีนี่ ร้านร้านแขกเนาะอย่างร้านตุรกี มะเขือเทศนะจ๊ะนี่ อร่อยเนาะจ๊ะ ได้มะเขือเทศมา แปดลูกเนาะจ๊ะ ลูกกลัวอยู่ดอกพี่น้องหน่วยใหญ่ อันใดอันใดซ้ำๆแอนจะออกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้กำละหนึ่งกิโลเนาะจ๊ะ ได้มาสองกำห้าเห็ดผักปุ่นห้าเห็ดออมเนาะจ๊ะ กำละหนึ่ง ถือกอยู่จ้ะพักอันนี้ หนึ่งกิโลจ้ะเพื่อกินผักปัวผักปุ่น กับก้อยหรือว่ามาออมเนาะจ้ะ ให้มาสองกำ ชีลาว ชีลาวอยู่นี่ถือกอยู่จ้ะ มาไอออมไว้กินกับแจวกับปน นี่มาเอ็นแช่น้ำไว้แล้วบรอกโคลีเนาะจ้ะ เอาออกจากถุงอันไหนมันสิซ้ำเนาะพี่น้องอากาศมันหนาวคักไร อันใดอันใดพ่อเอาออกได้ก็เอาออกก่อน แล้วก็ได้ส้มมา เกือบสองโลพี่น้อง ส้มนี่นี่หวานจ้ะร้านแขกนี่ ลูกใหญ่ ใสๆเลือกส้มก็เลือกไม่กินเกลี้ยงนะจ๊ะ หวานจ้ะ โลเก้าขีดเกือบสองโลนะจ๊ะพี่น้อง บินยักษ์ใส่บ่เห็นกับหมูอ้วน เก็บดีหลายห่อดีหลายหนาว อันนี้ร้านไทยเนาะจ้ะ ได้ถั่วพูมาหนึ่งแพ็คสองกิโลเนาะจ้ะพี่น้อง ได้บักแตงร้านแขกมา สี่หน่วย หาแนวเฮ็ดคลิปไปจ้ะพี่น้องเอ้ย แตง เอาไว้จะกิน มันก็ไม่ต้องออกไปบ่อยๆเนาะจ้ะเลิกงานมากก็กลับบ้านมาอาบน้ำ ทำความสะอาดกินข้าวกินปลาอยู่บ้าน ก็ได้ ทับทิมมาสองหน่วยเนาะจ้ะหน่วยใหญ่เติบ นี่บักใหญ่เด้อพี่น้องเลย เอามาไว้เถอะ กินแนวใดหมูอ้วนกินน้ำใดนั่นอยากซื้อไม่ดอกพี่น้อง แนวใดนั่งกินน้ำบ่ได้นั่น ก็บ่ค่อยอยากซื้อ มาหลาย ก็ได้ แอปเปิ้ลเนาะจ้ะ บ่เอามาหลายพี่น้องมันอ่างตู้แล้วก็ เน่าถิ่มซื่อๆมันไปอาทิตย์ละเทื่อก็พอเอามาไว้ถ้าพอกินเนาะจ้ะ ได้มาสองลูก ก็ขายเป็นกิโลพี่น้องให้จะเป็นเท่าไหร่ อันที่จำเป็นก็คืออันไปตุนเขาเนาะจ้ะ ขาดเขาบ่ได้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ตุนมาไว้ มันก็ได้บ่พริก พริกตุรกีร้านแขกเนาะจ้ะบ่เผ็ดหลายอันนี้แต่อันนี้เผ็ดเนาะจ้ะ อันนี้เผ็ดเนาะจ้ะ เผ็ดกว่าอันนี้มันคนละอย่างกันเนาะจ้ะอันนี้คล้ายๆว่าพริกอันหยวกบ้านเฮานี่แหละออกหวานหวานน้อยๆ อันนี้เผ็ดจ้ะ ตำบักหุ่งนี่คันสิเอาเผ็ดคักๆนี่ยักสามหน่วยผู้กินเผ็ด สี่สี่หน่วย อยู่นี่อันตำยักสามเทื่อก็เบิดเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ให้ได้น้ำตาลมาหนึ่งแพ็คน้ำตุรกีเอาไปไว้หมูอ้วนไปหมองเฮ็ดงานส่งกาแฟ ดีใจร้ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยในรอบในรอบสองปีเนาะจ้ะ ได้กระเทียมไทยมา หนึ่งแพ็คอันนี้หักออกแล้วก็มีพี่น้อง กระเทียมไทยหนึ่งร้อยกรัมเนาะจ้ะ สองกิโลห้าสิบ มันหอมจ้ะ ก็เลยอยาก อยากซื้อมาไว้จังหน่อยนี่ที่มากหลายพวก วุ้นเส้นเนาะจ้ะ มันตุนมาไว้ ใส่วุ้นเส้นนี่สามห่อ ของจีนนี่ของไชน่านี่ที่นานี่ก็ได้มาแพ็คหนึ่งมันจะเป็น ได้หาก้อนนะจ๊ะพี่น้อง ห้าก้อน อันนี้อ๋อนี่เลยห่อใหญ่มาอีกห่อหนึ่ง ตานี่เหนียวนุ่มดีได้อพี่น้องเลย เหนียวบ่คือซื้อของอยู่นี่วุ้นเส้นอยู่นี่มันบ่แซ่บนะจ๊ะ อันนี้แอนลวกกี่ดอกจักสองเทื่อ อันนี้เทื่อเดียวนะจ๊ะ ใส่แท่นเส้นข้าวปุ้นได้ แซ่บคือกันแต่วุ้นเส้น แล้วก็แอนก็ได้วุ้นเส้นของไทย มังกรคู่เนาะจ้ะ ห่อห่อหนึ่งห้าสิบเก้ายูโรอันนี้ก็ห้าสิบเก้ายูโร เส้นห้าสิบเก้าเส้นแอนเอ้ยขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ห้าสิบเก้าเนาะจ้ะมันจีอ่านกลับกัน น้อยอุ่นฟึมสิกออยโรเส้นเนาะจ้ะ เหนียวนุ่ม เหมาะกับทุกเมนู เส้นตัดตรงสะดวกใช้เนาะจ้ะ แพ็คละห้าสิบเก้าตีซะหนึ่งยูโรเนาะจ้ะ ได้มาสองอันแล้วก็เอามาลองชิมตานี่เบิ้ง ตานี้ยังไม่เคยลองนะจ๊ะพี่น้อง แอนตุนตะวุ้นเส้นแอนมากินวุ้นเส้น ข้าวปุ้นมันกินแล้วอืดท้องอืดลายก็ อันที่กินลวกกับตำบักหุ่งนี่ลวกต้มน้ำเดือดๆเอาลงลวกเนาะจ้ะ ลวกกันแล้วน้ำปลาเศร้าน้ำปลาแดกเศร้ากินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บสุดยอดจ้ะ แล้วก็ได้บักม่วงมาหน่วยหนึ่งมาแก้ อยากกล้าแก้หายกินฮอดบ้าน สามยูโรห้าสิบสี่เซนนะหน่วยนี่บักม่วงหน่วยน้อยๆก็ทำ คือซ้ำฝ่ามือแอนซ้ำ สามยูโร ห้าสิบสี่เซนนะจ๊ะพี่น้องมารีวิวของเบิ่งว่าแอนได้หยังมาแน่ บักนาวหน่วยละสี่สิบเก้าเซน บักนาวไทย หน่วยใหญ่แอนก็เลยเอามาหาหน่วยธรรมดาแอนจะซื้อร้านแขกนะจ๊ะ ร้านแขกก็ซ้ำกันด้วยกัน สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเซนเนาะจ้ะได้มาหาหน่วย นี่แหละของได้มามื้อนี้ตั้งใจไปเอาเข่าเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกกับ ปลาทู ลูกชิ้น แช่ช่องฟิตแล้วจ้ะเอามาห่อนแช่ช่องฟิตเพราะว่าต้องเฝ้ากินข้าวหนูอ้วนหิวข้าวเนาะจ้ะ มันก็เลย เอามารีวิว อันใดเอาออกจากถุงได้จะเอาไปแช่เนาะนี่จ้ะ ซ้ำนี่กันเบิด เกือบสองร้อยกิโลพี่น้องอันนี้กระเทียมแอน แกะไว้ยังสิเด้อจ้ะหน้าหนาว แกะไว้มันยังสิบ่ออกออกนอเนาะจ้ะพี่น้อง แกะไว้แล้วก็วางไว้ขอบหน้าตอกหน้าต่างก็ได้จ้ะ มันสิแห้งพอดีต่ำเนาะจ้ะ แอนดีใจหลายๆมื้อนี้แอนก็ได้กระเทียมไทยมา แอนก็แช่ตู้เด้อพี่น้องเอาไว้ยังสิบ่ได้ออกห่อออกหากแท้ๆมื้ออื่นแอนก็จังสิแกง แกงเห็ด คลิปนี้แอนก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องแอนก็เอามารีวิวของให้เบิ่งโอ้บักนาวตก แอนก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง